คุณหนู ผมไม่เซ็น
สมบัติของฉัน มันไม่ได้มีค่าเท่าชีวิตเธอนะ เซ็นเถอะนะ เพื่อฉัน
นั่นละดี
เฮ้ย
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 คุณหนู
ทำอะไรเล่าจัดการพวกมันเลย
ไปเร็ว เฮ้ย นี่พวกมันหายไปไหน
ดูตรงนั้นดูตรงนั้นไป
มานี่เร็ว
ไปไป ไปครับ
ไปหาตรงนั้น
ได้เลยไปเร็ว
ไป
ไป
แกไปตรงนั้น
ไป
ชิวานี
รากูไม่เป็นไรนะ
ชิวานี ออกมาซะ ชิวานี จะเล่นซ่อนหาอีกนานแค่ไหน รากูฉันรู้ว่าแกซ่อนอยู่ ออกมา บอกให้ออกมา ออกมาสิ นี่
เสียงปืน เสียงปืนมันมาจากไหนเนี่ย รากู รากูไม่เป็นไรนะ พระเจ้า ฉันจะทำยังไงดี รากู
เสียงปืนเหรอ ได้ยินเสียงปืนจากไหนน่ะ
ทางโทรศัพท์
ฮะไร้สาระเอามานี่ รากู ออกมา ยี่
เกิดอะไรขึ้น บอกมานะ รากูเป็นยังไงเขาไม่เป็นไรนะ
ฮะ เฮ้ย
ฉันบอกแล้วยังไง ว่าชีวิตเขาตกอยู่ในอันตรายนะ ฉันบอกแกแล้วนะ
ไม่รากู
ดี ไปกัน ฉันเหลือเวลาไม่มาก เซ็นเอกสารซะ แล้วก็ส่งมาให้ฉันเร็ว
ฉันจะไม่เซ็น
อย่ามากวนประสาทนะ ไม่งั้นฉันยิงแกแน่เซ็น เซ็นเดี๋ยวสิ
รากูเซ็น เซ็นนะได้โปรดละรากู
ไม่ครับคุณหนู
ฉันจะบอกเป็นครั้งสุดท้าย ไม่งั้นฉันยิงแกแน่
ไม่นะรากูเซ็นเถอะนะ ขอละเซ็นเถอะ
นี่
ไม่เซ็น
ได้งั้นเจอนี่
คุณหนู
ฮะ
คุณหนู
ที่ว่านี้
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ นี่
เฮ้ย
อ้า